แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลั่งเพื่อคนไทย กี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
เปลี่ยนน้ำกบด้วยครับนี่กบเลี้ยงไว้
ฝ่าลมฝนพ่อทนสู้ทำอาบเหงื่อต่างน้ำนำทางเพื่อลูกเรื่อยมา
พอได้กินอยู่นี่อยู่ใต้เนี่ยหลายเพราะว่า พูดนะ เอ้ ยเอเล่เลยนี่ พูดนะ กบอ่ะ พอได้กินครับพี่น้อง
เป็นมากกว่าพ่อคน
เลี้ยงไว้พอได้กิน กำลังเปลี่ยนน้ำ แม่ยายลำไพ่กำลังเปลี่ยนน้ำ ธรรมชาติครับพี่น้องนี่เบิ่ง มีแมงข้ามพร้อมอันพี่น้องมีบ่แมงข้าม เบิ่งน่ะ เอ๊ะ มันตกแล้วตกแล้วบัดนี้หมดไปใส่นอแม่นอ โอ้